กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame อยู่ผมนะฮะ IDLE จัดทีมต่อสู้มาแล้วนะฮะ store ไทยภาษาไทยด้วยนะฮะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมนะฮะไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Zero Cabal PUBG Free Fire นะฮะจักรวาลแรกรอบทุกเวอร์ชัน Summoner War ทุกเวอร์ชันนะอีกเยอะแยะมากมายนะฮะแล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับกันดั้มของเรานะฮะพรุ่งนี้ก็จะเป็นการดวล PVP แล้วนะใครยัง กันดั้มไม่3ดาวนะก็จะเอาเพชรเปิดกระชาก็เติมกับร้านเราได้แพ็คใหญ่นะลดเหลือ 1,690 นะฮะไปเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยตัวท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม ลิงก์ใต้คลิปทุกครั้งกับปักใน stream นะฮะ เดี๋ยวมาดูเกมนี้นะฮะ store ไทยก็รูปแบบ แปลกๆดีนะฮะมีการทำนู่นทำนี่เนี่ยแล้วก็ต่อสู้ด้วยนะครับ แปลกใหม่ดีผมว่านะผสมผสานได้ดีมาก เปิดทั้ง iOS และ Android เลยนะครับผม จะมี quest ให้ทำนะฮะ สร้างนู่นสร้างนี่ตีบวกนะ เนี่ยจะมีฐานด้วยนะครับ อาวุธ เนี่ยทำตาม quest ซ้ายมือเนี่ยครับ รับไปนะผม มีอัปเกรดบ้าน ขับไล่นะฮะ อัพตัวละครแล้วก็มีฉากต่อสู้ด้วยนะครับ อย่างเมื่อกี้นะครับผมก็น่าสนใจอยู่นะ นี่ใส่อาวุธเพียงครั้งเดียว ไอตัวนี้ผมก็สั่งเคาะมาจากนี่มันจะให้เลือกนะว่าจะเอาแบบไหน อันนี้ตีได้นะอันนี้ มีกล่อง FK ด้วย นี่แล้วก็อัปเกรด แล้วมันก็จะพาเราไปต่อสู้เหมือนเมื่อกี้นะผม ไอ้เยี่ยงได้ของแล้วเห็นไหม ทำตาม quest เลยนะ นี่แล้วก็ไปการต่อสู้นะ เป็นไง ผมก็โอ้โหเจ๋งดีว่ะ เยอะ ระบบค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ใหม่แปลกแนวดิ เนี่ยก็จะมาฉากต่อสู้ทำแบบนี้เลยนะฮะ แม่ภาพแม่งโคตรแจ่มนะแปลกๆดิเอาเรื่อง อันนี้ก็ถ้าไม่ตายเรานะไปเยี่ยงนะ ก็ เพลินได้เลยนะ มีต่อสู้มีอัพฐาน ทำ quest นะฮะ ฟักไข่นี่ไง น้องกระต่ายแจกแล้วผม แล้วก็ปึ๊บใส่เข้าไปนะน้องกระต่าย ไม่รู้เก่งไม่เก่งนะต้องอ่าน skill เอานะ นะแปลกไหม นี่ buff 32นะเนี่ย buff ยังกากอยู่นะผม เดี๋ยวมันจะไม่ให้เรา up นะฮะเดี๋ยวเรา up ตอนหลังก็ได้นี่ถ้าไม่ตายเปี้ยง ตอนนี้ลงได้4ตัวนะครับผม นี่มันต่อสู้ได้เรื่อยๆแล้วก็เมืองหลักนะฮะโลปีศาจสวัสดิการมีเยอะไปหมด นี่แล้วก็ 1-3 ต่อครับผม นะภาพก็สวยนะ แนวอินดี้เลยครับงานนี้ ก็ลองบังคับแนวนอนดูใครเล่นในโปรแกรมจำลองนะว่าได้ไหม นี่มาแล้วปีศาจ สาวสวยเนี่ย อ้าว มาช่วยเรานี่หว่านี่ไง ตัวเบลเลอร์เลยฮะ ทำดีอยู่นะ ตอนแรกผมก็งงเอ๊ะอะไรวะเนี่ยอ๋อมันมีระบบสร้างบ้านด้วย ไม่ใช่สร้างบ้านหรอกมันเขาเรียกว่าอะไรนะ เมืองหลักของมันเนี่ยเหมือนบ้านเราอะ เนี่ยนะ เครื่องทำกระชาปอง นี่ เปิดกระชาอะไรเงี้ย สวยดี เนี่ยเอกลักษณ์ดูดิมันจะฟักจากไข่มาดูนะ โอ้โห เนี่ย น่ารักดีตัวนี้ แมงมุมแม่ไม้ดำเนี่ย เฮ้ยได้5ดาว2ตัวเลยเหรอ เพื่อนๆก็ลองดูนะได้เหมือนกันไหม ได้กระต่ายมาทำดาวนะ เก่งไม่เก่งไม่รู้นะ น่าจะเป็นจุดรีตรงนี้แหละ เติมได้นะครับเติมได้ สโตร์ไทยแล้ว ทั้ง iOS และ Android ใส่อุปกรณ์ก่อนแล้ว ศัตรูที่ถูกโจมตีโดยแมงมุมอย่างต่อเนื่องโดยรับพลัง 300% ของความเสียหายจากกายภาพ ลดพลังป้องกันได้ด้วยนะโอ้ยนี่ดีเว้ย นี่อ่าน skill ง่ายครับอันนี้ อ่ะได้แค่นี้แหละนะครับผม เรายังไม่เก่ง รับเหรียญด้วยนะครับ เนี่ยมันจะมีการสอนอัพนู่นอัพนี่นะ ก็ไม่ให้เราว่างอ่ะ ระบบทำเหรียญระบบทำอะไร อันนี้มันมาตีบ้านแล้วก็ทำอย่างนี้ตึ๊ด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 นะ ประมาณนั้น แล้วเราพร้อมก็ไปครับตาม quest 1-3นี่ทำตาม quest จะดีมากนะ พอจะได้ของตรงนี้ด้วยไง อย่างเงี้ยฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ถ้าไม่พลาดกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาลงคลิปใหม่ๆนะ มีโค้ดแจกด้วยนะ มีโค้ดแจกด้วย เดี๋ยวค่อยมาดูว่า ใส่โค้ดตรงไหนนะ
Procrastination.
นี่ รอไปก่อน อ่ะไปต่อสู้นะตาม quest ที่เขาบอก อ๋อจบ 1-3 สามารถเปิดกระชาได้เลย อ้าวอะไรวะเนี่ย ตอบผิดไม่ได้เหรอ อะไรวะ อ๋อมันดูแค่รอบเดียว ผมก็นึกว่าต้องตอบ เดี๋ยวนะ จัดตำแหน่งแพทเทิร์นใหม่ก่อน ไอตัวนี้กากออกไปก่อนนะ อ้าวเอาออกไม่ได้ด้วย อ่ะมาดูตัวใหม่เนี่ย แมงมุมแม่ไม้ดำรถเกาะ น้องแมวนะฮะ ไปเยี่ยง อ๋อรถเกาะแถวหลัง แมว ไปเยี่ยงโอ้ยเป้าเดียวแมวแรงเว้ย นี่ฮะ warp ไป warp มาด้วยนะ เฮ้ยแมวดีครับฆ่าได้แล้วฆ่าต่อเนื่อง นี่กระตืบศัตรูมันเลย นี่มาด่าน2แล้วครับผม ของอัพเรายังน้อยอยู่นะก็มีคูณ2อันนี้ถ้าไม่ตายนะครับ นี่ แนวผสมผสาน สโตร์ไทยภาษาไทยเนี่ยก็ เหมาะมากสำหรับคนหาเกมใหม่เล่นเนาะ เดี๋ยวไปดูใส่โค้ดดีกว่านะฮะ อ่ะ ดูที่ว่าจะได้อะไรมากนะ เฮ้ยมันสอนอยู่นะฮะ กลับได้ไหม นี่ฮะกลับได้นะผมโอ้ค่อยชั่วนะ โอ้โห ได้เยอะอยู่นะ แจกเอาเรื่องอยู่ จะพอเปิดกระชาหรือเปล่านะเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนตัวกระชา <laughs> ลืมดูนะ แต่โค้ดง่ายมากนะครับใส่ง่ายๆเลย เปลี่ยนแค่ตัวเลขนะ อ้าว โอเค สองจดหมายไม่มีอะไรนะเฮ้ยมีโอ้นี่ไง แจกอยู่ครับผม ก็ทรัพยากรอัพได้สบายนะไอ้เปิดกระชาตรงไหนวะ ชิบหายแล้ว นี่ไง อ๋อพอดีครับใส่โค้ดได้ไม่อีกนะ10 ใบ แตก5 ดาวโอ้โหตัวนี้สวย ธนูนะฮะ โอ้ไม่เกลือนะผมว่า นี่ได้5 ดาวตัวใหม่นะ จบเลยงานนี้ อ๋อ ตอบแบบสอบถามได้ด้วยนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน งานดีสโตร์ไทยนะ ก็ตอบแบบสอบถามก็จะได้ เขาเรียกอะไรล่ะ รางวัลไปด้วยเนาะ เอ้าเป็นไรวะเนี่ย <laughs> เอ้าทำไมตอบไม่ได้วะ ได้แล้วนะฮะ <coughs> ก็ประมาณนี้ครับ ผมเอาตัวนี้ลงนะ ตัวนี้ขึ้นหน้าไป ดูตัวธนูใหม่ผมนะ โอ้โหต้นไม้บัง โอ้โหธนูเช้าเขาเลย เอายิง นี่ฮะ ก็ตัวละคร เป็นเอกลักษณ์ดี น่าเล่นนะฮะ ก็ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม